ค่ะ ต่อไปดอกที่9นะคะ ดอกที่9จะเว้นช่วงนี้ไว้มาต่อตรงนี้นะคะ กลีบที่1กลีบที่2กลีบที่3เป็นดอกเล็กนะคะ5กลีบค่ะ กลีบแรกก็จะเข้าตรงนี้ เว้นช่วงนี้ไว้นะคะ1กลีบ7หลักนะคะ หลักแรก หลักที่2ค่อยปลด2ครั้งนะคะ 3 4 5 6 7ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อจุดแรกนะคะ ต่อไปหลักที่8 9 10 11 12 13 14ค่ะ กลีบที่2เข้าตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ เชื่อมต่อจุดนี้กลีบที่2ค่ะ ต่อไปก็หลักที่8 9 10 11 12 13 14ค่ะ กลีบที่3เข้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะเข้าตรงหลักที่3หลักที่1ค่ะ หลักที่2หลักที่3พอได้3หลักพันหัวเข็มค่ะ มุมกลีบแรกนะคะ ปลด1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็เข้ามุมกลีบที่2ปลด1ครั้งค่ะ แล้วก็รวบเข้าหากันแบบนี้นะคะ ต่อไปหลักที่4หลักที่5 6 7โซ่1 ค่ะ ก็วนไปจนครบ 14 นะคะ ต่อไปก็ 8 9 10 11 12 13 ส่วนหลักที่ 14 ปลดครั้งเดียวค่ะ ดอกที่ 9 แล้วนะคะ 3 กลีบที่มีจุดเชื่อมต่อ ต่อไปกลีบที่ 4 ก็ไม่มีจุดเชื่อมต่อนะคะ 12 หลัก 1 2 3 4 5 6 7 โซ่ 1 ค่ะ 8 9 10 11 12 13 14 ปลดครั้งเดียวเลยค่ะ กลีบที่ 5 ค่ะ 2 3 4 5 6 7 โซ่ 1 ค่ะ 8 9 10 11 12 13 14 ปลด 1 ครั้งนะคะ เชื่อมต่อดึงไหมผ่าน ถัก X เก็บไหมค่ะ ดอกเล็กจะแป๊บเดียวต่อเสร็จนะคะ ดอกที่ 9 เสร็จแล้วเดี๋ยวดอกที่ 10 จะเชื่อมต่อกับชิ้นหน้านะคะ ประกบชิ้นหน้า แล้วก็ดอกที่ 10 ก็จะเป็นดอกเชื่อมต่อแถวใต้วงแขนนะคะ พอเชื่อมต่อแขนเสร็จเรียบร้อย ได้ใต้วงแขนแล้วนะคะ เราก็จะไปถักแขนเสื้อก่อนนะคะ เพราะว่าตัวเสื้อก็ถักเพิ่มความยาวเสร็จก็จบค่ะ นะคะ ดอกที่ 9 ได้งานแบบนี้ ต่อไม่มีหลักตายตัวนะคะ คล้ายๆไอริสนะคะ แปะๆให้ได้ แปะๆให้ได้ขนาดอกแล้วก็ให้ได้รูปร่างนะคะ ดอกที่ 9 แบบนี้ เดี๋ยวดอกที่ 10 อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะ คลิปนี้ได้ดอกที่ 9 ต่อไปดอกที่ 10 ค่ะ เป็นดอก A ค่ะ